มันครบรอบแต่งงานแต่มีฉันบอกว่าเลขาของเขาถูกผู้ให้เช่าโกงไม่มีที่ไปเลยพาเธอกลับมาที่บ้านคุณหารินพาฉันไปทานข้างนอกมาแล้วคะ่ะฉันขอไปพักที่ห้องรับแขกก่อนนะคะผมพาขึ้นไปพักก่อนนะเพื่อให้เลขาของเขานอนสบายเขาไล่ฉันกับลูกชายอายุแปดเดือนไปนอนที่โซฟาคืนหนึ่งตอนที่ฉันหลับอยู่แอบเอาเหล้าขาวมาป้อนให้ลูกฉันกิน ยังสติดีอยู่หรือเปล่าเอาเล่ามาป้อนทารกเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นฉันฉันแค่สงสารพี่วาซินีต้องตื่นมาดูแลลูกกลางดึกไม่รู้ตั้งกี่รอบอายุแค่ยี่สิบกว่าปีดูแก่กว่าแม่ฉันซะอีกฉันเคยได้ยินดื่มเหล้าขาวแล้วจะหลับสบายก็เลยจะป้อนให้น้องคิดไม่ถึงว่าจะทําให้พี่วาซินีโมโหขนาดนี้ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆสุทัศนชาหวังดีกับคุณนะไม่ขอบคุณก็ไม่ว่าแต่อย่าหาเรื่องมันป้อนเหล้า เขาให้ลูกเรานะคุณกลับบอกว่าฉันหาเรื่องเหรอลูกผู้ชายต่อไปก็ต้องดื่มเหล้าอยู่ดีคุณอย่าวุว่นวายไปหน่อยเลยฉันจะพาลูกไปโรงพยาบาลถ้นลูกฉันเป็นอะไรไปฉันไม่ปล่อยแกไปแน่เดี๋ยวก่อนขอโทษก่อนแล้วค่อยไปไม่งั้นผมจะดังกบะบป๋คุณซะเฮอรินฉันตั้งหากที่เป็นภรรยาคุณคุณจะเอาเงินค่ารักษาลูกมาขู่ฉันจริงๆเหรอขอโทษฉันขอโทษป้า มาหนูแพ้แล้วหนูจะกลับไปสืบทอดมรดกป้ามาหนูแพ้แล้วหนูจะกลับไปสืบทอดมรดกนีนีลูกคิดดีแล้วเหรอค่ะทำไมปุบป,ปับแบบนี้ลูกถูกรังแกหรือเปล่าแค่มองพ่อก็รู้ว่าไอ้ยาจกนั่นไม่คู่ควรกับแกแกก็เอาแต่บอกว่าเขารักแกจริงๆเขาเป็นคนดีฮยอมปิดบางตัวตนเพื่อแต่งงานกับเขา ยังท้าพ่อว่าห้าปีถ้าเขาเสมอต้นเสมอปลายจะให้พวกเรายอมรับเขาแต่ว่าคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจดูแกตอนนี้สิอพอได้แล้วคุณอย่าว่าลูกเลยฮารินไม่ผ่านบททดสอบก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอตอนนี้ลูกสาวเรายังสาวยังสวยกลับตัวตอนนี้ทุกอย่างก็ยังไม่สายเฮ้ยนี่ลูกจะกลับมาเมื่อไหร่พ่อจะไปรับลูกเองเดือนหน้าค่ะปะ้าหนึ่งเดือนเพียงพอให้ฉันหย่าก,กับฮารินแล้ว พยาบาลคะรบก,กวนดูแลลูกฉันให้หน่อยนะคะฉันอยากกลับบ้านไปเอาขวดนมกับแอมเพิร์ดได้เลยคะ่ะนี่นี่ชาชาเธอเสียใจมากเลยเมื่อคืนจู่ๆคนก็หาเรื่องเธอไม่ได้หลับทั้งคืนเลยชาชาไม่เคยเป็นแม่คนมาก่อนเธอจะดูเรื่องไงว่่ป้อนเราเหเด็กไม่ได้เรื่องนี้พอแค่นี้เธออย่าชักสีหน้าใส่เธอเลยสบายใจได้ ไม่มีครั้งหน้าอีกแล้วนีนีผมเข้าใจก็สองปีมานี้คนเป็นแม่บ้านเลยอดไว้ง่ายถึงได้เป็นแบบนี้วางใจเธอทุกอย่างจะดีถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าฉันกลับมาคนเดียวตัวเขาเองคงยังไม่รู้ว่าหัวใจของเขาลำเอียงไปหาสุดทัศช,ชาตั้งนานแล้วอีกอย่าง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพาสุทัศชากลับบ้านวาสินีพี่วาสินีฉันรู้ว่าวันนี้ฉันรบกวนพี่แต่ฉันดื่มเยอะไปหน่อยฉันขอนอนคืนเดียวพรุ่งนี้ก็ไปแล้วที่รักให้สุทัศชาไปนอนโรงแรมดีกว่าไหมเธอเป็นผู้หญิงอยู่ข้างนอกคนเดียวอันตารายจะตายคุณเป็นคนใจแคบแบบนี้ตั้แต่เมื่อไหร่กันเนี่ยเอาละผมพาเธอขึ้นข้างบนก่อนนะ <c oughs> อ่ะ <c oughs> เมื่อก่อนเพื่อรักษาครอบครัวนี้ไว้ฉันจึงได้แต่อดทนแต่ตอนนี้ฉันไม่อยากทนอีกแล้วผู้ชายตรงหน้าฉันฉันก็ไม่เอาแล้ว ไมนมผงถึงหมดแล้วนมผงนี้ต้องเอามาจากเมืองนอกนอกจากยี่ห้อนี้ลูกก็ไม่ดื่มนมอ,อื่นอีกนมผงละนมผงของอันอันหมดได้ยังไงพี่วาซินีขอโทษค่ะสองวันนี้ครบรอบที่คุณย่าเสียฉันเห็นนมผงแล้วนึกถึงอัฐิของคุณยา่าก็เลยเคทิ้งหมดเลยค่ะใครให้เธอแตะมั่วซั่วสุวสทัศชาเธอชอบแย่งของฉันขนาดนี้เลยเหรอ แม้แต่เด็กเธอก็ไม่ยอมปล่อยพี่วาซินีอย่าโมโหเลยเท่าไหร่คะฉันชดใช้ให้นมผงไม่กี่กระป๋องเองไม่ต้องหรอกคุณไม่รู้เหรอนอกจากนมนี้แล้วอันอันกินนมอื่นแล้วจะอ้วกเน่ยอันอันเป็นเด็กผู้ชายเจ้าใจเหมือนผู้หญิงไม่ได้เนะคุณทมใจลูกเกินไปแล้ววาซินีนะวาซินียังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าตัวเองกับลูกชายไม่ได้สำคัญเท่าสุทัศน์ชาไม่จำเป็นต้องทนอับอายอีกต่อไปแล้ว รบกวนช่วยดูลูกให้อีกสักครู่นะคะฉันจะไปชงนมอ่ะค่ะคุณมาที่นี่ทำไม ในเมื่อครอบครัวคุณมาแล้วขอตัวก่อนนะคะต้องการอะไรค่อยเรียกนะคะ <c oughs> คุณมาที่นี่ทำไมหรือคุณทำใจทิ้งสุทธชาได้แล้วผมเป็นห่วงคุณกับลูกนะ <c oughs> ผมเป็นห่วงคุณกับลูกนะ <c oughs> อย่าคิดมากสิผมแค่สุทธชาเป็นน้องสาวที่จากไปตั้งแต่เด็กเท่านั้นเอง คุณก็อย่าไปหาเรื่องเลยเธอว่าเห็นแก่น,น้าผมนะได้ไหมน้องสาวเหรอคุณคิดไปเองคนเดียวนะสิเธอไม่ได้คิดแบบนี้หรอกอันอันแปดเดือนแล้วเมื่อก่อนคุณไม่เคยดูแลต่อไปก็ไม่ต้องทำผมครับเน่ ครอบครัวคุณสุทัศชาใช่ไหมเธอเกิอดอุบัติเหตุพูดยังไงเธอก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลจะรอคุณมารับเธออย่างเดียวพี่ฮารินคะขอโทษค่ะฉันกลัวพี่วาสินีจะโมะโหเลาจะไปหาที่โรงพยาบาลขอโทษและช่วยดูแลอันอันค่ะไม่คิดว่าฉันจะได้ประโยชน์ขนาดนี้เพิ่องออกจากบ้านก็ถูกร้ชนฉันอ้าเธอยู่ไหนนี่ ชาชาอยากยังผู้ชายจจเลชันชนขาเธอแบบนี้เธอได้ใจเด็ดจริงๆไม่สิทำไมคุณเลือดเย็นขนาดนี้เธอเกิดอุบัติเหตุก็เพราะคุณนี่นะทำไมคุณยังนิ่งอยู่ได้อีกละ่ะฉันเลือดเย็นเหรอไปไปหาเธอกับผมฉันไม่ไปคุณปล่อยฉันนะปล่อยนะ มากไปแล้วด้วยไงถทาชาเกิดเรื่องกับพวกคุณนะเธอรู้อยู่แล้วว่าคุณนิครอบรัวก็ยังจะเข้าใกล้คุณอีกนี่ทำเพื่อฉันเหรอเลิกหลอกตัวเองสักทีคารินเธอไม่ได้ทำเพื่อฉันเลยเธอทำเพื่อคุณได้ในเมื่อคุณคิดแบบนี้งั้นคุณก็ไปหาเธอกับผมผมจะที่บายให้คุณเข้าใจปล่อยฉันนะคารินเธอจะเป็นจะตายก็ไม่เกี่ยวกับฉันฉันไม่อยากรู้ว่าพวกคุณสนิทกันแค่ไหน ปล่อยฉันนะฉันจะกลับไปดูแลอันอันผมจะให้พยาบาลดูแลอันอันก่อนหาสุทธชาเจอคุณจะไม่ได้เจอลูกคุณเอาลูกมาขู่ฉันเหรอคุณทําผิดก่อนหาสุทธชาให้เจอแล้วจบเรื่องนี้คุณต้องรับผิดชอบได้ฉันจะหาขึ้นรถเธอไม่ต้องแยกกันหาเถอะจะได้เร็ว ฮารินเส้นทางข้างหน้าฉันจะไม่อยู่เคียงข้างคุณอีกแล้วฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าเธอเปลี่ยนไปฉันรู้ว่าฮารินไม่มีทางอ่อนข้อให้ฉันฉันไม่อยากเอาลูกมาเป็นเดิมพันดังนั้นฉันจึงเดินหาตามถนนเส้นแล้วเส้นเล่าจนฉันเริ่มหมดแรง ในที่สุดโทรศัพท์ก็ดังท้าชาบอกว่าอยากกินซุปฝีมือคุณกลับบ้ามาทำให้หน่อยถือว่ามาขอโทษเขาพอดีเลยจะได้อธิบายให้คุณเข้าใจพี่ฮารินพี่เฝ้าฉันมาหลายชั่วโมงแล้วกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะไม่ได้เธอบาดเจ็บขนาดนี้ฉันเป็นห่วงรู้แล้วฉันจะกลับไปถึงเวลากลับไปเอาเอกสารท้งหมดออกมาแล้ว ในบ้านที่ผูกพังหลังนั้นไม่ควรมีของของฉันมาน,นานแล้วว่าไม่ได้ลูกเราดื้อขนาดนั้นโทรมาหาเราตอนนี้ลูกต้องถูกรังแกหนักมากแน่นี่พวกเราไปดูล่วงหน้ากันดีไหมก็ดีผมใช่คนจองตั๋วเครื่องบินเลยพวกเราไปรับดีนี้กลับบ้านกันเถอะเอ๊ะพี่วาซินีมาแล้วเหรอพี่ฮาริน พี่อย่ามาดูแลฉันเลยฉันกลัวพี่วาซินีจะโกรธอีกถ้าเธอกลัวฉันโกรธจริงๆคงไม่โผล่หน้ามาที่บ้านฉันอยู่ห้องลูกชายฉันดื่มน้ำที่สามีฉันรินให้คุณอย่ามาบีบกันแบบนี้นะสุทัิชาเตรียมจอธิบายกับคุณแล้วต่อไปเธอจะไม่มาอยู่บ้านเราอีกเธอไม่ต้องอธิบายหรอกอยากทำอะไรก็ทำเลยฉันไม่สนใจ ไม่รู้ว่าทําไมท่าทางของเธอทำให้ฉันรู้สึกกัวนกังวายทั้งที่เธอเป็นแค่แม่บ้านที่ต้องพึ่งพาฉันเท่านั้นแต่เหมือนว่าจะทอดทิ้งฉันไปทอดทิ้งบ้านหลังนี้ที่เธอสร้างมากับมือไปพี่ฮารินพี่วาซินีปกติชักสีหน้าใส่พี่แบบนี้หรอคะพี่อยู่ข้างนอกทํางานเหนื่อยยังดูแลดีแบบนี้ทําไมเขาไม่รู้จักพอบ้างถ้าไม่มีพี่ไม่รู้ว่าเขาต้องลําบากแค่ไหนอะ คุณเก็บเสื้อผ้าทำไมฉันเรื่องแค่นี้ต้องทะเลาะกับผมเลยเหรอ <gasps> วาสินีคุณไม่ใช่เจ้าหญิงเลิกเอาแต่ใจได้แล้ว like จะเาบัตรกับพาสปอร์ตไปไหนจเจ้าบัตรกับพาสปอร์ตไปไหน พี่วาซินีพี่เอาแต่ใจแบบนี้ได้ยังไงอ่ะเฉยเข้าใจพี่ฮารินที่ลำบากหาเงินเลี้ยงพี่หน่อยสิทำไมฉันถึงดิ้โง่ขนาดนี้ถึงได้ทำใจทิ้งของไม่ได้ทุกอย่างที่นี่ไม่มีความจำเป็นต้องเอาไปด้วยเลยคีย์การ์ดบ้านที่คุณให้ฉันเก็บไว้ในลิ้นชักแล้วต่อไปคุณไม่ต้องมาเหนื่อยเรื่องฉันกับอันอันอีกหมายความว่าอย่างไงครูผมงั้นเหรอพี่วาซินีที่ไม่มีงานทำอะไรก็ไม่เป็น ต้องพึ่งพี่ฮารินหาเงินมาเลี้ยงถึงได้มีชีวิตดีแบบนี้พี่หนีออกจากบ้านแล้วจะไปไหนได้ยังไงก็ต้องรืดอบัตรของพี่ฮารินไปเช่าบ้านอยู่แก่ต้องใส่ชุดที่พี่ฮารินซื้อให้ฉันกับฮารินอยู่ด้วยกันมาห้าปีก่อนคลอดอันอันฉันทํางานมาตลอดไม่จําเป็นต้องให้เขาเลี้ยงหลังคลอดอันอันเขาเป็นคนขอให้ฉันลาออกอยู่บ้านเองไม่ใช่ฉันที่ขอให้เขาเลี้ยงคุณหนูใหญ่ผมรับคุณกลับบ้านครับ คนคนนี้เรียกพี่ว่าคุณหนูใหญ่บอกว่าจะรับพี่กลับบ้านด้วยเอาโทรศัพท์ฉันคืนมาไม่ได้ทําอะไรผิดทําไม่กลัวคนอื่นดูโทรศัพท์ล่ะผู้ชายคนนี้เป็นใครหรอไม่ใช่ว่าพี่ไปพัวอยู่ข้างนอกรับหลังพี่ฮารินนะอขอโทษนะคะพี่วาสินีฉันพูดผิดไปหรือเปล่าคะนี่วาสินีคุณจะไปไหน